ไปหาปู่มุดฮี ทำคอนเทนต์นอนนากับปู่มุดฮี คือวันที่คุณเบา เดินทางจากสวิตมาหาช่วยเหลือเธอ นั้นครั้ง นั้นครับและคุณเบา ก็ได้ทำความรู้จักกับปู่มุทีอ๋อนะครับโอ้ถ้าผมไปนะ คงได้รู้จักแน่ นะครับ ตายแล้วนะครับ จำได้เข้ามาช่องอาจารย์ข่มขู่แอดมินอาจารย์ครั้งแรกงงมากนั่นแหละครับ ทำไมต้องติดนิสัยข่มขู่นะ นะ ผมก็ ไม่ใช่ว่าผมไม่คิดนะแต่ละเรื่องผมก็ มาจับคือหนึ่งมันจะผิดหลักคุณสมบัติอะไรหลายอย่าง แต่เมื่อผมคิดแล้วก็อาจจะ หรือเขาสร้างละครอยู่ผมก็จะคิดแต่ว่าเขากำลังสร้างละคร เขากำลังแกล้ง <laughs> นะครับ เพราะว่า คำที่เขาหลอกไว้อีกที่เขาปิดก็คือ ชาติตระกูลเขาเนี่ย ใครเห็นหน้าเขาเนี่ยจะรู้ชาติตระกูลเขาเลย เนี่ยอีกประเด็นหนึ่ง เพราะว่าเขาอ้าง ให้เราเห็นว่าชาติตระกูลนี้ โอ้โทษทีฮะ อันนี้ไม่รู้ใครคุณช่างแม่งอยู่ไหม เขาพูดเรื่องนี้ไหม ขออภัย <laughs> ผมเพิ่งนึกได้ผมพูดไปพูดมาผมนึกได้ครับ เขาบอกว่านามสกุลเขาเนี่ยใครเห็นก็ต้องรู้ นามสกุลพระราชทานนามสกุลพระราชทาน ผมก็ทำให้เราผมจินตนาการไปเลยว่าอ๋อ ถ้าเปิดหน้าคงรู้ว่าเป็นลูกคุณหญิงคนนั้นคนนี้หรือเปล่า โอ้โหผมนึกได้แล้วครับ เขาจะบอกผมว่าที่เขาไม่เปิดเนี่ยเพราะว่าเปิดแล้วเขา สะเทือนเลยเปิดแล้วสะเทือนเลย นามกุลพระราชทานแต่ผมก็ยังไม่รู้นามกุลเขานะ ว่านามกุลพระราชทานแบบไหน นะครับ มันทำให้เรานึกถึงว่า ไม่แปลกครับ ท่านผู้อาวุโสคนหนึ่งเนี่ย ที่ชอบเขียนคอลัมน์เนี่ย ท่านยังยืนยันว่าคนนี้คือคุณหนู ที่ต้องมาทำ ภารกิจลับ บินข้ามประเทศมาเพื่อทำภารกิจลับ ขนาดท่านผู้อาวุโสนั้นยังเข้าใจอย่างนั้นครับดังนั้น ไม่รู้ว่าท่านผู้อาวุโสได้รับข้อมูลเดียวกันกับผมหรือเปล่า นะครับ อย่าโกรธผมนะ เพราะ หรือว่าคุณพูดไปหลายๆคนจนไม่รู้ว่าคุณพูดอะไรกับใครไว้บ้าง จุดที่ผมยังบอกว่าที่เขาไม่เปิดหน้าตอนนั้นอยู่นะ เพราะเขาบอกอย่างนี้ผมก็เลยนึกว่าอ๋อถ้าเปิดหน้าคือต้องรู้ว่าไฮโซในสังคมแน่ไฮโซคนใดคนหนึ่งตระกูลใดตระกูลหนึ่งในสังคมแน่ เขาจึงต้องปิดหน้าผมคิดไปอย่างนั้นเลยนะ เพราะว่าบอกแล้วว่าเขามากระซิบกระซิบผมเรื่อยๆคือเขามาทำให้ผมจินตนาการไปเอง โดยธรรมชาติ นี่คือเทคนิคนะครับผมเพิ่งรู้ว่าเทคนิคจะทำให้คนเชื่อโดยไม่ต้องบอก อะไรแบบ เป็นทางการมากนักแค่ไปบอกกระซิบกระซิบ ที่ไหนได้ที่ไม่เปิดหน้าเพราะว่า มีคนตามจะแจ้งความดำเนินคดี ว่าเป็นอีกคนหนึ่ง หนีคดี ฉ้อโกง โอ้ครับ งามไส้เลยอะนะครับ เธอพูดในกลุ่มครับว่าพ่อเธอเป็นครูสอนหนังสือองค์พา ทำไมชอบเล่นแต่สิ่งใหญ่ๆสูงๆนะ มันเหมือนกับมันเป็นความสำเร็จในการคิดว่า ถ้าอ้างสิ่งใหญ่ๆสูงๆมันจะไม่มีใครกล้าไปตรวจสอบ ไม่รู้ว่า เป็นจิตวิทยาอย่างนี้ที่เขาเล่นหรือเปล่า ใครเห็นด้วยลองกดหนึ่งดูครับ พูดให้เห็นว่าเขามันใหญ่เกินไปที่ใครจะไปตรวจสอบอะ เมื่อเขาพูดใหญ่ๆขึ้นมาทำให้คนเกรงกลัว เวลาพูดคำพูดมาพูดเพื่อสร้างบารมี ทำให้เชื่อว่าครอบครัวเขาใหญ่ ครอบครัวเขาเจ๋งครอบครัวเขาระดับ ชั้นเจ้านายคนน่ะ มันทำให้เรา พอมันเป็นความจำโดยอัตโนมัติเนี่ยมันทำให้เราเกิดแสดงการเกรงกลัวขึ้นมาโดยเขาไม่ต้องใช้อะไรเลย ด้วยการพูดไปเรื่อยๆนะครับ คุณบ่าว เป็นชื่อของชาวเวียดนาม ทางตอนเหนือของประเทศเวียดนาม เนี่ย <laughs> ผมก็ เริ่มคิดได้ทีละนิดละนิดนี่คือสิ่งที่ผมไม่ได้ใส่ใจครับ คือผมก็จะมีความคิดหนึ่งว่าคุณจะรวยจะ มาขนาดไหนจะเป็นเทพมาขนาดไหน นี่คือทางโซเชียล นี่คือทางโซเชียลมันพิสูจน์ไม่ได้ แต่ผมถูกล้าง ถูกยัดเยียดความคิด มาด้วยการมาบอกเรื่อยๆทีละนิดละนิด นะครับมันก็เลยซึมไปโดยไม่รู้ตัวนะครับมันก็เลยซึมไปโดยไม่รู้ตัวนะครับ ใช่ครับมันเหมือนจิตวิทยาที่จะทำให้เรา แม้จะไม่ได้ตั้งใจฟังมากแต่มันจะซึมซับเข้าไป เมื่อซึมซับเข้าไปใครก็จะเกรงกลัว ในที่สุด <laughs> นะครับ การอ้างว่ารวยเนี่ยรวยรวยรวยเนี่ย ผมมองส่วนตัวนะ มันจะเป็นการสร้าง เครดิต เวลาจะอ้างว่าไม่มีเงิน จึงต้องบอกว่ามีหุ้นมีอะไรที่มันรวยๆไว้ก่อน เผื่อจำเป็นฉุกเฉินจะได้ขอเงินขอทองแล้วมันจะง่าย ใครคิดแบบผมกด9ครับ กด9นะ คือมันทำให้เราเชื่อโดยอัตโนมัติว่าเขารวยจริงว่ะ สมมติว่าเฮ้ยจำเป็นจริงๆเนี่ย หญิงเช่น ที่ใครเจ้าปู่ใช่ไหมว่าอะไรนะ ขอเงินหน่อยเพราะว่าคนที่จะโอนให้ไม่ว่าง เพราะคนจะโอนให้ไปไม่ว่างแต่ความจำเรารู้ว่าเขารวยปุ๊บ อาจจะไม่ว่าง ก็ให้ไปก่อน เนี่ย ซึ่งปัจจุบันรู้แล้วว่าเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะ ข้อมูลสดข้อมูลที่คุณช่างแม่งเอามาลงก็ทำให้เรารู้เองเลยว่า เฮ้ย โอ้ตายแล้วกูไปตายเกิดใหม่ดีไหมเนี่ย ไปเชื่อคนขนาดนี้ ไปตายเกิดใหม่ดีไหมเนี่ย ให้สังเกตการโกหกเนี่ยมันจะปูพื้นฐานมันจะปูทางไปเพื่อจุดประสงค์อะไร จะปูทางไปเพื่อจุดประสงค์อะไรไว้เสมอ ทำไมต้องบอกว่ารวยรวยรวย ไม่ตนเองรวยก็ครอบครัวรวยแต่ตรงนี้เขาบอกว่าเขาเล่นหุ้น มีมูลค่า10 ล้าน 20 ล้านนะ ผมได้ยินคุณช่างแม่งพูดตอนนั้นผมเลยนึกได้ว่าใช่เขาก็เคยพูดกับผม เผื่อฉุกเฉินก็ใช่แค่ว่าเผื่อฉุกเฉินก็จะได้ ยืมเงินคนที่รู้จัก แต่ไม่รู้จริงเนี่ย ก็จะเข้าใจว่าเขามีเงินนะเขาอาจจะฉุกเฉินจริงเพราะเขากำลังมาต่อสู้เพื่อลุงพลเขากำลังปิดหน้า ทำไมจึง ทุกช่องเนี่ยไม่เคยเปิดรับเงินเลยอาจารย์ เพราะว่ากลัวว่า จะมีคนไปตรวจสอบ การโอนเงินเข้ามาจาก YouTube มันก็จะถูก ตรวจสอบได้ว่าเป็นใคร เนี่ยทุกช่องเลยไม่ได้เงินเลยอาจารย์ อาจารย์ก็เชื่อ อาจารย์ก็เชื่อ นะครับ อ๋อคุณมาเรียมน่าจะใช่นะคุณมาเรียม <laughs> เอาละถ้าพวกเราพูดกันแบบนี้นะครับ ถ้าเขายังไม่เชื่อมันก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ เพราะผมรู้จากข้อมูลคุณช่างแม่งทั้งหมด ผมก็เลยมานึกย้อนหลังสิ่งที่ผมถูกกรอกหูมาเรื่อยๆ2 ปีเนี่ย โอ้ยตายแล้ว นะครับเรียกว่า ฟ้ากับเหวเลยครับผมนะฮะ จำได้ค่ะอาจารย์ตอนนั้นใส่หน้ากากตามแล้วก็เต้น จำอย่างอื่นนะอย่ามาจำช่วง ใช้หน้ากากแล้วเต้นได้ไหม <laughs> นะ ผมเคยสงสัยแล้วก็คุยกับน้องปราตั้งแต่แรกๆที่ผมเข้ากลุ่มไลน์ครับ ผมเคยเขียนถามว่าสงสัยว่ามาดามไม่ใช่คนไทยครับแต่ดูๆแล้วเหมือนเป็นคนต่างด้าวที่มาโตในประเทศไทยหรือสวมบัตรประชาชนของคนไทยเพราะสำเนียงอ๋อ นี่คุณช่างแม่งยิ่งคิดไป ในมุมมองอื่นๆทั้งเสียง แสดงว่าหลายคนอยู่กับเขา มันต้องมีเหตุให้ต้องสงสัยครับ มันต้องมีเหตุให้ต้องสงสัย นะฮะ จริงๆด้วยนะคุณช่างแม่งก็สงสัยหลายเรื่องเลย นะครับ คลิปเต้น <laughs> อย่าเอาคลิปเต้นมาอีกนะ ครับ อาจารย์ อยากลืมมากๆนะ ต้องบอกว่ารวยเวลาเปิดรับบริจาคจะได้ไม่มีใครสงสัยอีก คุณโฮเว่ย พูดตรงนี้ก็น่าสงสัยตามนะ คือมันทำให้ทุกคนเชื่อว่าเขารวย เขาก็คงไม่มุบมิบเงินบริจาค เพราะทุกคนคิดว่าเขารวย ลูกคนรวย พี่รวย แม่รวยรวยหมดเลย มีส่วนนะ ถ้าเราจะสรุปในวิธีการของเขาเนี่ย ต้องทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ๆสูงๆใหญ่ๆให้มันเกิดบารมีให้เกิดความเกรงกลัวแล้วก็ ไม่มีใครกล้าไปตรวจสอบ นะประเด็นแรก มันเป็นสูตรสำเร็จหรือเปล่านะมันเป็นสูตรสำเร็จหรือเปล่าผมไม่รู้นะ แต่ผมมาเรียนรู้กับเขานะเรียนรู้จาก แนวความคิดพฤติกรรมของเขาเนี่ยมันโอ้นะน่าสนใจนะ น่าสนใจวิธีให้คนเชื่อน่าสนใจมากครับ ไม่ธรรมดานะ ไม่มีใครคิดทันเลย นะครับ ใช่ฮะคุณรักครับไม่ควรจะอ้าง ไม่ควรจะอ้าง ไม่ควรจะอ้างนะ แย่เลยนะแย่เลย ซึ่งส่วนนี้เจ้าปู่จะพูดบ่อย ที่อ้าง ระดับสูงๆนะ ผมไม่อยากจะอ้างมากนักนะครับ พวกเราถ้าเรื่องเบื้อง สูงๆนี่พวกเราจะคนไทยจะไม่ค่อยอยาก ไป พูดถึงนะฮะ เราต้องเข้าใจนะ เขาก็รู้หลักนี้ด้วยนะรู้หลักนี้ด้วย นะครับ ผมเคยสงสัยมานานแล้วครับว่าหมาดำคือเวียดนามที่อพยพมาอยู่ในไทยโดยพูดอ่าน เขียนไทยได้แต่ จะไม่ ชัดเจนเหมือน ไทยแท้ และสำเนียงการพูด คุยนั้นไม่ใช่สำเนียงของคนไทย แท้ครับที่เรียนมาตั้งแต่ประถม ผมไม่ได้สังเกตละเอียดแบบคุณช่างแม่งเลยอ่ะ ต้องขอบคุณคุณช่างแม่งนะผมไม่ได้สังเกตครับ แต่จะไปฟังน้ำเสียงใหม่คงไม่เอาแล้ว หลอนนะหลอนถ้าจะไปฟังน้ำเสียงใหม่ไม่เอาแล้วหลอนนะหลอนบอกตรงๆนะ ผมจึงปิดกั้นทั้งหมดเลยนะฮะ หลอนนะ เพราะได้ยินทุกวันน่ะ <laughs> ตอนนั้นน่ะ ได้ยิน2 ปีอะนะครับ นะฮะ นี่นะครับสิ่งที่ผมพูดเนื่องจากว่าถ้า ทั้งสองท่านยังมีบทบาท แล้วก็โดยเฉพาะ ยังมาพูดมาอะไรเกี่ยวข้องกับ กระบวนการ การต่อสู้ หรือ เกี่ยวกับลุงพลป้าแตน นะครับ ก็คงไม่มีใครพูดถึงพวกเขานะถ้าเขาหายไปหรือไปเล่นอย่างอื่นไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คงส่วนผู้ที่ติดตามคุณมีกี่คนก็ นะครับก็พากันไปเถอะ จะไปทำคอนเทนต์อะไรก็ทำไปเถอะ นะครับเพราะว่าคนเหล่านั้นคง ถวายตัวถวายหัว ศรัทธาเลื่อมใสไปแล้วอะนะครับ ก็ให้ดูแลพวกเขาดีๆนะครับ ดูแลพวกเขาดีๆที่เขากำลังเชื่ออยู่นะครับก็ดูแลเขาดีๆนะครับ นะ ดูแลเขาดีๆ เพิ่งมาจากซีรีส์เกาหลีค่ะ อะไรไปนานยังคะ <laughs> ติดเกาหลีเหรอติดเกาหลีนะครับ และ ที่ทำให้ผมมั่นใจขึ้นไปอีกก็คือวันที่เธอแนะนำให้ผมรู้จักบาว โอ้ยอ่านไม่ออกเลยเนี่ยบาว โอ้ภาษาเวียดนามฮะภาษาเวียดนาม ภาษาเวียดนามฮะ เพราะว่าคนที่เป็น กองเชียร์ฟุตบอลเนี่ยนะครับ โดยเฉพาะเชียร์ชาติไทยเนี่ย จะคุ้นเคยกับ <laughs> เกรียน เวียดนามนะ ไทยก็ ว่าเวียดนามเวียดนามก็ว่าไทยครับในเรื่องบอลนะ คู่กัด นะฮะ น่าสนใจนะ คุณช่างแม่งพูดนี้น่าสนใจนะเพราะว่า คือผมนึกถึงว่าคนเรามันต้องรู้ดีรู้ชั่ว มันต้องรู้ดีรู้ชั่วว่าการโกหกไม่ดีอะนะ แปลกนะ น่าสนใจนะคุณช่างแม่งนะครับ ผมก็เคยฟังคุณหนูไลฟ์สด ฟังเสียงสำเนียงเพี้ยนๆนึกว่านางโตจากเมืองนอกนั่นไง <laughs> นั่นไง นะครับ แต่เขาก็ทำเขามีทีมงานดีนะ ทำให้พวกเรา ยิ่งเชื่อไปอีกนะ โอ้มีฝีมือมากครับ สงสัยคนที่กดติดตามกดออกไปเป็นหรือเปล่าอ๋อ อันนี้ก็ อย่างว่าเนาะ บางคนไม่ได้กดออกนะ คือ แค่ไม่เข้าดูแต่ไม่กดออกนะ มีครับแบบนี้มีฮะ หนูถอนตัวออกมาตั้งแต่รู้ความจริงนั่นแหละครับ นะครับ เพราะเราก็รู้ความจริงแล้ว ในที่สุดมันไม่มีอะไรคาใจเลยครับ ไม่มีอะไรคาใจเลยเพราะว่ารู้ความจริงแล้วนะครับ ก็แสดงว่าคนเหล่านี้ ยังยืนหยัดได้เพราะ เฉพาะคนที่ยังเชื่ออยู่ ตราบใดที่ยังมีคนเชื่ออยู่ หรือถูกกล่อมให้เชื่ออยู่ เขาก็ยัง จะอยู่แบบนั้นต่อไปนะครับ มาดามเป็นคนอีสาน พูดตัวอีสานบ่อย แต่มันจะขัด character ผู้ดี ก็เลยต้องแสดงว่าพูดอีสานไม่ขัดอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ พูดอีสานแกเนี่ย แกก็ยังพูดแบบ บางทีเขาก็พูดชัดนะ นะ บางทีก็พูดชัดนะ บางทีก็พูดอีสานไม่ชัดบางทีก็พูดชัด เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับยังยากอยู่ยังยากอยู่ อ๋อคุณชวีวันคือ อาจจะ ได้ไปยินเสียงเขาด่าเขาว่าเวลาเขาโกรธเขาแค้นหรือเปล่า <laughs> คุณชวีวันบอก ก็เลยไม่ กิริยาคำพูดกิริยาอย่างนั้น คุณชวีวันน่ะ แยกแยะออกได้เลยนะแล้วก็ไม่ติดตามเลยโอ้คุณชวีวันนี่มีมาตรฐานนะครับในการแยกแยะสูงมากครับ นะคำพูดหยาบคายแบบรุนแรง แบบนั้นน่ะบางคนจับปุ๊บจับทางได้ไม่เอาเลยนะครับ อาจารย์คะดิฉันเคย ลองเขียนเข้าไปตอนที่นางหมาดำตอบไลฟ์สดเป็นภาษาเยอรมันแต่นางอ่านไม่ออก เพราะว่าโตที่ต่างประเทศหมาดำบอกว่าพูดได้7ภาษา <laughs> อ้าวจริงเหรอฮะโอ้โห คุณมาเรียมครับไปทำให้เขาลำบากใจ นะฮะ นะมีการทดสอบทดลองเยอะนะครับ นะฮะ พอรู้ครับเลิกติดตามเลยนะ ไม่เคยเชื่อเลยครับ ไม่เคยเชื่อเลยว่ายาย มาดามโตมาจากเมืองนอก แต่แท้ คลิปแรกๆเพราะพูดเสียง สำเนียงเหมือนตลาดล่าง <laughs> อ๋อนี่นะตลาดล่างนะ ก็เลยเลิกเลยนะครับ ตอนนี้คุณบราวเหนียม อ่านยังไงอ่ะคุณบราว นงนำเหนียมเหรอ นำเนืองนำเหนียม บ้าวนำเหนียม จะเป็นแอดมินอยู่หลายช่อง ตามมี่ มาดำ จัดการเป็นแอดมินครับ และช่วงเหล่านั้น จะมั่นใจแล้วก็ ใจมาดำครับจึงให้เขาเป็นแอดมินเพราะ คนของมาดำและควบคุมช่องนั้น น้องพูดไทยก็ ไม่ชัดพูดภาษากลางก็ไม่ตก พูดภาษา อ๋อพูดภาษากลางก็ตกพูดอังกฤษก็ไปกันใหญ่อังกฤษแกพูดไม่ได้นะ ผมก็พอฟังออกว่า แกพูดไม่ได้ นะครับหมายความว่ามัน ถ้าไปอยู่ต่างประเทศมันต้องคล่องเนี่ย มันต้องคล่องต้องพูดเป็นประโยคยาวๆได้นะครับ กะเหรี่ยงมากกว่าอ๋อนี่สำนวนกะเหรี่ยง เราคิดว่ามาดาม ต่างคิดเขาเป็นผัวเมียกันค่ะ เขาถึงได้ด่าแบบเดียวกัน อะไรนะ คิดว่าหมาดำกับหมาด่าง คิด เขาเป็นผัวเมียกันค่ะเขาถึง ได้ด่าแบบเดียวกันโอ้โห นะ จินตนาการ <laughs> นะครับ ภาษาอังกฤษยังพูดไม่ชัดค่ะอาจารย์ไหนบอกว่าโตที่อังกฤษใช่ครับ ส่วนตัวผมฟังผมก็คิดว่าไม่ใช่ ครับตอนนั้นแต่ตอนนั้นตอนอยู่ด้วยกัน ในความหมายว่าอยู่ฝั่งเดียวกันนะ เพียงแต่ว่าไม่อยากไป <laughs> ไม่อยากไปคิดตรงนี้ นะให้ละเอียดนะครับแต่ผมฟังผมก็ไม่น่าจะใช่ อ๋อบ่าวเหงียนหรือเปล่าบ่าวเหงียนใช่ไหม บ่าวเหงียนบ่าวเหงียนนะอ่านว่าเหงียนใช่ไหมอ๋ององู NG งองูเนาะ ขอบคุณมากครับน่าจะใช่นะ งอเอีย เอ๊ะมัน เหงียมเหรอ หรือเหงียน <laughs> นะครับโอ้ใครพอรู้ภาษานะลองบอกหน่อยนะ เหงียนหรือเหงียม สวัสดีครับคุณจันชัยครับคุณ นะครับ ไม่เคยเชื่อ อ๋ออันนี้มันอ่านมาแล้วนะครับคุณ Acceleration Relator นะครับ Accelerator นะครับ คุณกำมลาสวัสดีครับผมคุณ กาเดอร์แกรนนะครับอ่านว่าบาวเงียนหรือเปล่าอ๋ออันนี้อ่านไปแล้วนะ น่า จะใช่นะครับ ใช่ค่ะภาษานางพูด ชัดๆสวัสดีครับอาจารย์ นารีสำราญสวัสดีนะครับผมนะครับ อ๋อเหงียนจริงๆด้วยนะ มัน สะกดด้วยตัว M ใช่ไหม แต่ออกเหงียน ออกนอนหนูใช่ไหม นะครับ บ่าวเหงียนเนาะ นะ งงๆนะ <laughs> แปลกนะเห็นไหมครับทุกคน สังเกตแก หรือว่าทุกคน จับผิดหรือว่าทุกคน พยายามที่จะ ค้นหาประวัติของเธอ เยอะแยะไปหมดเลย นะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ สวัสดีครับอาจารย์มากดให้ขอบคุณมากครับ นะฮะได้เวลาเนาะได้เวลานะครับ ที่จะเที่ยงคืนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับว่าจะคุยกันก่อนง่วงนะ <laughs> พูดไปพูดมามันมีเรื่องต่างๆมากมายก็เลย ไม่ง่วงเลยนะครับนะฮะแต่ยังไงก็ต้องนอนเนาะ ผมพยายามดูว่า ฝนหยุดยังครับโอ้โหพรุ่งนี้ท่วม แน่นอนครับนะฮะ ขอบคุณนะทุกท่านนะครับที่แวะมาหรือจะแวะมาทีหลังนะครับก็จะมาดูทีหลังด้วยนะครับก็กราบขอบพระคุณมากๆนะครับ ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกนะครับ ก็ขอให้ท่านนะครับได้พักผ่อนนะครับมากๆนะครับ พักผ่อนมากๆพวกเราอายุมากแล้วจะนอน 4-5 ชั่วโมงเนี่ยนะ เป็นหลักบางครั้งก็4 ชั่วโมงนะครับนะฮะจะนอนน้อยนะครับนะฮะ ก็เห็นใจอาจารย์เนี่ยอาจารย์ทั้งวันไลฟ์ครั้งเดียวครับ คือถ้าไม่ไลฟ์ก็ไม่ได้ครับเพราะว่า YouTube มันเห็นว่าเราขี้เกียจ มันก็จะพึบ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 ลงเลย นะครับแต่จะทำมากก็ไม่ได้ <laughs> นะครับจะทำมากก็ไม่ได้นะเพราะว่าทำงานนะครับ ก็เลย ทำแบบ ครึ่งๆกลางๆนะอาจารย์แบบ เป็น YouTube แต่ทำแบบครึ่งๆกลางๆนะก็ไม่รู้ทำไงนะ ผมก็ไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะครับ ถ้ามาไวขึ้นไว บางทีก็ไปขึ้นผิดเวลาก็ไปทับคนอื่นอย่างเงี้ย มันทำให้เรา อาจจะเป็นช่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องเรื่องนี้ด้วยถ้ามันไปทับ คนอื่นมากไปก็เกรงใจนะครับ ประมาณเนี้ยไปไปมาเพราะผมอยู่อย่างเงี้ยผมก็เลยมาอยู่เวลานี้เป็นหลัก เพราะผมไม่มีเวลาแต่ไม่ทำก็ไม่ได้ครับเพราะว่า มัน อยากพูดคุยกับท่านทั้งหลายนะครับ เดี๋ยวจะหาย เดี๋ยวจะไม่เป็นกันเองเดี๋ยวจะหายไป เพราะว่าขึ้นน้อยนะ เอานะครับก็เรียกว่า ขึ้นครั้งเดียวก็ยังดี ได้พูดได้คุยกันนะครับ นอกนั้นก็ฟังมากกว่านะครับ อาจารย์ก็จะฟังมากกว่านะครับ อังกฤษ 18 นาฬิกาตามหลังบ้านเรา 6 ชั่วโมงอ๋อขอบคุณมากครับ ครับผมนะแล้วพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับขอบคุณนะครับนะเป็นกำลังใจครับ แอดมินทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ ช่องต่างๆนะครับที่แอดแมกโนเรียนะครับได้ ขึ้นชื่อช่องพวกเราทั้งหมดเลยนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ ไปจดชื่อไว้เลยก็ได้ครับจดชื่อเพราะว่า นะครับอันนี้มันไม่ใช่วางลิงก์นะครับ จดชื่อแล้วก็ไปค้นหาในมือถือใหม่นะครับเข้า YouTube แล้วก็มันมีช่องค้นหาท่านก็ เอาชื่อนั้นไปพิมพ์ตามนั้น มันก็จะขึ้นมาท่านก็กด ติดตามได้เลยนะครับนะฮะแล้วกดกระดิ่งด้วยนะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผู้ที่ยืนหนึ่งแล้วก็ผู้ที่ ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ในสนามรบ ครั้งนี้ นะครับเราปกป้อง ปราม นะครับ ไม่ให้ใครมานะครับ ใส่ร้ายหรือทำลายลุงพลเพราะว่าเราติดตามในคดี นะครับติดตามในคดีแต่พวกคุณมาอาศัยประโยชน์เพื่อจะได้ประโยชน์จากลุงพลแต่พวกเราติดตามคดีนะครับดังนั้นขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญเนาะนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับ นอนให้ได้เงินหมื่นตื่นให้ได้เงินแสนสุขภาพแข็งแรงตลอดไป นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ นะครับคุณแม็กดอเรียก็ให้มาแล้วนะครับจดชื่อไว้นะครับแล้วก็ไปกดดูกดหาได้เลยนะครับ ท่านจะได้สมาชิกใหม่เพิ่มแน่นอนเพราะท่านเหล่านั้นจะมากดติดตามท่านภายหลังนะครับ ขอบคุณครับเจอกันใหม่ครับก็เลยลากันไม่ลงเลย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ ลากันไม่ลงเลยนะ